ธรรมเนียมการจัดการน้ำพระบุพโพ กระบวนการ ความสำคัญ และวิวัฒนาการในพระราชพิธีศพ ความสำคัญของธรรมเนียมการจัดการน้ำพระบุพโพ เป็นธรรมเนียมโบราณราชประเพณี อันมีเอกลักษณ์ และแสดงถึงความเคารพอย่างสูงสุด ซึ่งสงวนไว้เฉพาะสำหรับพระบรมศพ และพระศพของพระบรมวงศานุวงศ์ที่ได้รับการอัญเชิญลงประทับในพระโกศเท่านั้น โดยธรรมเนียมปฏิบัตินี้สะท้อนถึงความละเอียดอ่อน และความใส่ใจในการถวายพระเกียรติยศอันเป็นหัวใจสำคัญของพระราชพิธีศพของไทย น้ำพระบุพโพ ซึ่งเป็นราชาศัพท์หมายถึงน้ำเหลืองจากพระบรมศพหรือพระศพ เป็นองค์ประกอบที่ต้องได้รับการจัดการอย่างพิถีพิถันโดยเจ้าพนักงานภูษามาลา กระบวนการทั้งหมดนับตั้งแต่การจัดเก็บไปจนถึงพระราชพิธีในขั้นตอนสุดท้าย ล้วนเป็นเครื่องยืนยันถึงพระเกียรติที่ถวายแด่ดวงวิญญาณอย่างสมบูรณ์ ซึ่งกระบวนการอันศักดิ์สิทธิ์นี้เริ่มต้นขึ้นด้วยระบบและอุปกรณ์ที่ถูกออกแบบมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะ กระบวนการและอุปกรณ์ในการจัดเก็บน้ำพระบุพโพ ระบบและอุปกรณ์ที่ใช้ในการจัดเก็บน้ำพระบุพโพ ได้รับการออกแบบอย่างมีชั้นเชิง ซึ่งวิเคราะห์ได้ว่าเป็นการสะท้อนภูมิปัญญาอันลึกซึ้ง ในการผสานความเข้าใจต่อกระบวนการทางธรรมชาติ เข้ากับความจำเป็นต้องธำรงรักษาไว้ซึ่งพระเกียรติยศสูงสุดตลอดระยะเวลาการตั้งพระศพบำเพ็ญพระราชกุศลอันยาวนาน การออกแบบนี้จึงไม่เพียงแต่ตอบสนองด้านการใช้งาน แต่ยังเป็นส่วนหนึ่งของการแสดงความเคารพอย่างสง่างาม องค์ประกอบของระบบจัดเก็บ ระบบการจัดเก็บน้ำพระบุพโพ ประกอบด้วยองค์ประกอบสำคัญที่ทำงานร่วมกันอย่างเป็นระบบดังนี้ พระโกศ พระภาชนะสำหรับประดิษฐานพระบรมศพหรือพระศพ บริเวณใต้ฐานพระโกศมีการเจาะช่องเฉพาะซึ่งมีแผ่นเหล็กปิดทับแผ่นตะแกรงด้านใน สำหรับเชื่อมต่อกับท่อส่งพระบุพโพ พระแท่นแว่นพ้า หรือพระแท่นเบญจดล พระแท่นสำหรับอัญเชิญพระโกศขึ้นประดิษฐาน เป็นเครื่องไม้ที่มีลักษณะลดหลั่นเป็นชั้นๆ งดงามด้วยงานศิลปกรรมปิดทองประดับกระจกสี ถ้ำพระบุพโพ ภาชนะที่ตั้งอยู่ณชั้นล่างสุดของพระแท่น ทำหน้าที่เป็นที่รองรับน้ำพระบุพโพที่ไหลลงมาจากพระโกศได้อย่างเรียบร้อยและมิดชิด องค์ประกอบเหล่านี้ทำงานร่วมกันเป็นระบบที่สมบูรณ์ โดยพระแท่นเบญจดลที่โอ่อ่าสง่างามที่ปรากฏต่อสายตาสาธารณชนนั้น ได้ทำหน้าที่ซ่อนเร้นระบบท่อและภาชนะรองรับที่อยู่เบื้องล่างไว้อย่างแนบเนียน นับเป็นการผสานกันอย่างลงตัวระหว่างความจำเป็นในทางปฏิบัติกับความสง่างามของราชพิธี
วิวัฒนาการของวัสดุและเทคโนโลยี แม้หลักการจะคงเดิม แต่วัสดุที่ใช้ได้มีการปรับเปลี่ยนไปตามยุคสมัย เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและความคงทน ถึงแม้จะมีการพัฒนาวัสดุให้ทันสมัยขึ้น แต่ในอดีตนั้นยังคงมีความท้าทายบางประการ ที่ทำให้ต้องมีการคิดค้นมาตรการเพิ่มเติม เพื่อธำรงไว้ซึ่งความเรียบร้อยและสมพระเกียรติของพระราชพิธี ความท้าทายในอดีต การจัดการปัญหากลิ่นพระบุพโพ ในยุคสมัยที่ยังไม่มีเทคโนโลยีทางการแพทย์เพื่อรักษาสภาพพระศพดังเช่นปัจจุบัน การจัดการกับกลิ่นอันไม่พึงประสงค์ที่อาจเกิดขึ้นจากน้ำพระบุพโพ ถือเป็นความท้าทายที่สำคัญยิ่ง และถูกพิจารณาว่าเป็นภัยคุกคามโดยตรง ต่อการรักษาพระเกียรติยศของพระบรมศพ หรือพระศพที่ประดิษฐานอยู่ภายในพระโกศ ซึ่งสถานการณ์ดังกล่าว ได้กระตุ้นให้ราชสำนักต้องแสวงหาแนวทางแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วนและมีประสิทธิภาพ การสุมเครื่องหอม ในระหว่างพระราชพิธีสวดบำเพ็ญพระราชกุศล เจ้าพนักงานจะทำการเผาเครื่องไม้และสมุนไพรที่มีกลิ่นหอมต่างๆ เพื่อช่วยกลบและบรรเทากลิ่นที่อาจเล็ดลอดออกมารบกวนบรรยากาศอันศักดิ์สิทธิ์ภายในพระราชพิธี การอัญเชิญพระโกศลองใน เจ้าพนักงานจะทำการเปลื้องพระโกศทอง ซึ่งเป็นพระโกศลองนอกที่ประดับอัญมณีอย่างวิจิตรออก ให้เหลือเพียงพระโกศลองใน ซึ่งเป็นพระโกศโลหะที่ใช้ทรงพระศพจริง แล้วจึงอัญเชิญพระโกศลองในลงจากพระแท่น
การเปลี่ยนผ้าห่อพระศพ อัญเชิญพระศพออกจากพระโกศลองใน เพื่อถวายการเปลี่ยนผ้าห่อพระศพผืนใหม่ การเคี่ยวน้ำพระบุพโพ นำน้ำพระบุพโพที่รวบรวมไว้ทั้งหมด ไปเคี่ยวในกระทะใบบัวพร้อมกับเครื่องไม้และสมุนไพรหอม จนกระทั่งของเหลวแห้งสนิท ขั้นตอนนี้มีความสำคัญเชิงสัญลักษณ์อย่างยิ่ง เพราะเป็นการแปรสภาพของเหลวที่ไม่คงทน ให้กลายเป็นสสารที่คงรูปและบริสุทธิ์ ถือเป็นการชำระครั้งสุดท้ายก่อนนำไปประกอบพิธี การบรรจุหีบ น้ำพระปุพโพที่เคี่ยวจนแห้งและห่อด้วยผ้าขาวแล้ว พร้อมด้วยผ้าห่อพระศพผืนเก่า จะถูกนำไปบรรจุรวมกันในหีบไม้สี่เหลี่ยมจัตุรัส ที่ทาสีทองหรือสีขาว สถานที่ประกอบพิธี จากเมรุผ้าขาวสู่เมรุหลวง สถานที่สำหรับประกอบพิธีพระราชทานเพลิงพระปุพโพได้มีการเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา ในอดีต พิธีนี้จะจัดขึ้นณเมรุผ้าขาว ซึ่งเป็นเมรุขนาดเล็กสีขาว ที่สร้างขึ้นเป็นการเฉพาะณวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ ต่อมาสถานที่ประกอบพิธีได้เปลี่ยนมาเป็น เมรุหลวงหน้าพลับพลาอิสริยาภรณ์ณวัดเทพศิรินทราวาส ดังเช่นในพระราชพิธีถวายเพลิงพระปุพโพ สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินีในรัชกาลที่ 7 ซึ่งได้ใช้เตาเผาแบบสมัยใหม่ในการประกอบพิธี พิธีกรรมขั้นสุดท้ายนี้ถือเป็นการสิ้นสุดกระบวนการจัดการน้ำพระบุพโพอย่างสมบูรณ์ และเป็นอีกหนึ่งขั้นตอนสำคัญที่แสดงถึงความเคารพอย่างสูงสุดในพระราชพิธีศพโดยรวม บทสรุปสาระสำคัญของธรรมเนียมปฏิบัติ ธรรมเนียมการจัดการน้ำพระบุพโพคือกระบวนการอันเปี่ยมด้วยความหมายและนัยสำคัญอย่างลึกซึ้งในพระราชพิธีศพของไทย วิวัฒนาการของธรรมเนียมปฏิบัตินี้เป็นภาพจำลองขนาดเล็ก ที่สะท้อนวิธีที่วัฒนธรรมไทยทำรงรักษาแก่นอันศักดิ์สิทธิ์ของประเพณีไปพร้อมกับการปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีและสังคมอย่างชาญฉลาด จากการใช้วัสดุตามธรรมชาติอย่างไหดินเผาและท่อไม้บำพู สู่การประยุกต์ใช้วัสดุสมัยใหม่ที่คงทนกว่า จนกระทั่งการเปลี่ยนสถานที่และอุปกรณ์ประกอบพิธีให้สอดคล้องกับยุคสมัย แม้วิธีการและวัสดุจะเปลี่ยนแปลงไป แต่แก่นแท้ของธรรมเนียมยังคงไม่เปลี่ยนแปลง นั่นคือ การถวายพระเกียรติยศและความเคารพอย่างสูงสุด ธรรมเนียมปฏิบัตินี้จึงไม่ใช่เป็นเพียงขั้นตอนในการจัดการพระศพ แต่ยังเป็นดั่งเอกสารทางวัฒนธรรม ที่เผยให้เห็นถึงคุณค่าอันยั่งยืนของราชสำนัก ไทย และความพิถีพิถันของเจ้าพนักงานผู้ปฏิบัติหน้าที่ ซึ่งเป็นหลักฐานเชิงประจักษ์ถึงความเคารพอย่างสูงสุดที่ถวายแด่สถาบันพระมหากษัตริย์